วันที่ 18 มิถุนายน 2568 นางสาวบุศรากร ถิ่นประครองหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ มอบหมายให้นายสมศักดิ์ ผาลาโหหัวหน้าส่วนอำนวยการ และคณะลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าแปลงสัมมาชีพต้นแบบผสมผสาน บ้านหลักเหลี่ยม ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นแปลงเกษตรผสมผสานที่ต่อยอดมาจาก โครงการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2573 ซึ่งได้จัดกิจกรรมเวทีสร้างการรับรู้แผนแม่บท ไปแล้วเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ห้องประชุมโสภมิตรชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งนี้นายนเรศ อินทวงศ์สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ ประธานกลุ่มได้กล่าวถึงความสำเร็จของการต่อยอดแปลงเกษตรผสมผสาน ได้รับองค์ความรู้มาจากแผนแม่บท โดยเป็นแปลงเกษตรผสมผสานระหว่างพืชผักสวนครัว พืชพื้นบ้านและไม้ผลตามฤดูกาล สามารถสร้างรายได้รายวันรายเดือนให้กับกลุ่ม เป็นอย่างมากประกอบกับแผนการผลิตของกลุ่มคือการผลิตเมล็ดพันธุ์ ใช้เองในกลุ่ม และสร้างตลาดชุมชนในพื้นที่ตำบลหลักเหลี่ยม โดยกลไก ตลาดนำผลิตเพื่อสร้างความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่อำเภอนามนอย่างยั่งยืนตลอดไป